นี่ บรรยากาศนี่สวยงามจนโยมเอ้ยนะนี่ บรรยากาศสวยสดงดงามมากเลย อันนี้มีสตางค์ นี่เนื้อบาทหน้านี่ ល្អខ្លាំងណាស់ โยมอะ พี่ปะพี่ เดี๋ยวเราพา โอ้ นี่นะโยม นี่មើលพื้นគេនេះ អូ ល្អជន់ណា นี่ดูข้างในนี่ โอ้ สีม่วงด้วยแบบ โอ้ មើលនេះ ល្អมาก นี่ ឃើញទេ នេះគេចូលមកគេถ่ายรูปเซลฟี่ โอ้ នេះ មើលព្រះនេះល្អឡើង នេះโยมโล พระอิสตาลีก็ได้มาในขณะนี้ด้วยนะ นี่ก็พระแห่งเมืองสุรินทร์ก็ได้มาเที่ยวชมเพื่อเป็นแนวทาง นี่บาดนี่ อาตมาเคยเห็นแต่ในติ๊กต็อก วันนี้ได้มาเห็นจริงๆ แล้วโยมเอ้ย นี่ นี่เขาบอกว่าระวังลื่นนะ นี่ อะไร มันเคยอยู่ គេដាក់ប្រដាប់ โอ้ สวยงาม โอ้ โยมเอ้ย នោះ ดูพุทธรูปនោះ สูงจนเนอะ នោះ สูงខ្លាំងនេះ โอ้ โอ้ នេះ ត្រេះគេเทพื้นហើយនេះ ខ្ញុំឲ្យចូលទៅទេនេះ ท่านกำลังสร้างอยู่เนอะนี่ โยมเอ้ย นะ นี่สวยงามมากเลย นี่ โอ้ គេអធិដ្ឋានផង អធិដ្ឋានក៏មានតាំងពុទ្ធរូបនៅពីក្រោយ មានដំរី មានស្ដីផង នេះក៏ពេះកពឿញ។